したいが、この身に変えても決して死なせない。俺たちの愛する睦美のために。
必ず睦美を守ってみせる。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
TAGs Channel นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในรายการโมเรื่องเมนะครับผม
โมเรื่องเมะนะครับผม
กับเรื่องอะไรเอ่ยแม็ก
ปฏิบัติการลับบ้านโยอาซากุระนะครับผม
ครับผมก็ต้องบอกว่าบ้านโยซากุระเนี่ยเป็นอนิเมะใหม่
อืม
ที่กำลังจะเข้าฉายในเดือน สี่
ใช่แล้ว
ของปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่นี้
ครับผม
แต่จริงๆเนี่ยตัวมังงะเนี่ย
อืม
ถูกวางขายมานานแล้วใช่ไหมรู้สึก
ใช่ครับผมน่าจะแต่ตอนปี
ตั้งแต่
สองพันสิบเก้าอ่า
อ่า แต่จริงๆอ่ะตัวโดยส่วนตัวรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะยังไม่ค่อย popular ในไทยสักเท่าไหร่
ในไทยเท่าไหร่ยังไม่ค่อยอาจจะบางคนอาจจะยังไม่ค่อยได้ไม่คุ้นเท่าไหร่ใช่
ยังไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยคุ้นแต่ให้ญี่ปุ่นเขาก็เรียกว่าถือว่าเป็นอนิเมะที่มีชื่อพอสมควรเลยนะฮะวันนี้เราก็เลยอยากจะมาแนะนำเรื่องนี้ให้เพื่อนๆได้รอติดตามกันตอนที่มันออกฉายเป็นอนิเมะในซีซั่นใหม่ที่เราจะเข้ามาถึงนะฮะ
ใช่ใช่ อืม ครับผม อ่า
โดยมังงะเรื่องนี้เขียนโดยใครนะครับแม็ก
ก็สำหรับเรื่องมันงะเรื่องปฏิบัติการลับบ้านโยอาซากุระนะครับผมก็แต่งโดยอาจารย์ฮิซุจิกอนไดระนะครับผมก็ตัวมังงะนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาก็ตีพิมพ์มาแล้วตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสิบเก้า
สองพันสิบเก้า
ปัจจุบันนี้น่าจะมีเล่มออกมาแล้วทั้งหมดประมาณ สิบห้า เล่มครับผม
ว้าวว้าวว้าว
แล้วพอในเดือนหน้าเนี่ยเดือนเมษายนที่จะถึงเนี่ยก็จะถูกดัดแปลงมาเป็นอนิเมะเวอร์ชันนะครับผมดัดแปลงโดย
อืม
Silver Link นะครับผม Silver Link เนี่ยก็จะมีผลงานอย่างพวกแลกนาคิมสัน
โอ้เพิ่งดูกันไปเลยแอ
ใช่แลกนอคิมสันน้องโรสายแท้งซาสกิกับพีจังอะไรประมาณนี้ครับผมก็ถ้าลองสังเกตดูโครงเรื่องของของสตูดิโอเนี้ยจะเป็นแนวเหมือนอารมณ์แบบใสๆหน่อย
อืม ใสๆหน่อยแต่แต่ก็
ใสๆน่ารักน่ารักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีมีบางมุมที่เนื้อเรื่องก็จะแบบคือแอคชั่นเขาก็ไม่ได้แย่
ดู แอคชั่นเขาไม่แย่แล้วก็มีมุมที่มันโผล่มา
ใช่
dark dark มากนิดๆหน่อยๆนะอ่าโอเค
อ่านิดๆหน่อยๆแต่เขาก็จะเน้นที่ตัว character ที่เป็นเหมือนแบบน่ารักน่ารัก
ถูกต้องแต่ส่วนใหญ่นะค่ายนี้ก็ตัวละครจะส่วนใหญ่จะสีชัดลายชัด
ประมาณนี้ อ่าใช่ครับผม
ก็สนุกแน่นอนครับนานถือว่าทำมาได้ดีแน่นอน
อืม
เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะที่เคยซื้ออาจจะเคยดูหน้าหน้าปกมังงะอาจจะดูเฮ้ยเหมือนดูเก่าจังแต่จริงๆไม่ใช่นะเขาเขาตั้งใจนะเขาเขาตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้นะ
อืม ใช่แต่ความจริงมันเป็นมังงะใหม่ ใช่มันเป็นมังงะใหม่ครับเพราะตอนแรกที่ที่ซื้อมาเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบมังงะเก่าเหรอวะ
เฮ้ย เออแบบเฮ้ย
หรือว่าเอ๊ะทำไมมังงะมันดูสีมันดูเก่าๆอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่แต่ถ้าเกิดได้ลองอ่านแล้วต้องบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้ลงรายละเอียดที่ลายเส้นได้ดีมาก
ใช่แล้ว
หน้าด้านในกับหน้าปกเนี่ยเหมือนเหมือนเขียนมาคนละเรื่องเลย
ใช่ใช่
<laughs> เอาก็มาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับว่าวันนี้ตัวบ้านโยซากุระเนี่ยเนื้อเรื่องคร่าวๆเป็นไงบ้างแม็ก
โอเค ครับ ก็ดูเรื่องคร่าวๆนะครับเขาจะพูดถึงตัวพระเอกของเรานะครับก็คืออาสนะไทโยนะครับผมตัวเนี้ยเขาจะเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาเนี่ยแหละอยู่ม.ปลายแล้วก็มีเพื่อนสนิทวัยเด็กก็คือเป็นตัวนางเอกนะครับผมก็คือชื่อโยซากุระ
อืม อ่า ครับผม มุซึมิ
มิซุมิมุซุมิ
มุซึมิอ่าเป็นนางเอก
อ่ามุซุมินะครับผมเป็นนางเอกซึ่งพระเอกเขาจะมีปมเรื่องการ เข้ากับคนการเข้าสังคมไม่กล้าคุยหน้ากับคนแปลกหน้าหรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนในห้องเนี้ยก็พอคุยแล้วก็จะ
การเข้าสังคมการเข้าสังคมอ่า
เหมือนแบบตื่นตระหนกอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับว่ามีปมวัยเด็กบางอย่างนะครับผมก็คุยได้กับแค่คนเดียวก็คือกับตัวมุซุมิเนี่ยแหละ
อ่าวิตกไป มุซึมิเป็นนางเอกของเรานั่นแหละครับ
ประมาณนี้ซึ่งมุซุมิเนี่ยเขาก็จะมาบอกที่หลังว่าความจริงแล้วว่ามุซุมิเนี่ย ตระกูลของเขาอะตระกูลโยซากุระเนี่ยเป็นตระกูลของสายลับ
อ่านัก
เป็นสายเป็นสายลับนักฆ่าอะไรอย่างเงี้ยที่
อ๋อนักฆ่าเลยหรือนักสืบ
เป็นความจริงมันจะเป็นเหมือนสายลับมากกว่าเป็นสายลับที่ทำภารกิจแบบนู่นนี่นั่นก็จะมีมีทั้งฆ่าคนด้วยมีไป
อ่า อ๋อมีสืบด้วย
นู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นแบบ เหมือนเป็นภารกิจแบบ แฝงตัวมีแฝงตัวด้วยมีไปฆ่าเป้าหมายมีไปขโมยแบบดิสความลับของรัฐบาลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม แต่แต่รู้สึกว่าทั้งหมดเนี้ยเนื้อเรื่องจะไม่ได้โฟกัสแค่คนที่ทำทั้งหมดจะไม่ได้มีแค่พระเอกกับนางเอก
อืม ใช่
รู้สึกว่าบ้านเนี้ยจะเป็นครอบครัวใหญ่
ใช่บ้านนี้จะเป็นครอบครัวใหญ่
แต่แต่ละคนก็รู้สึกว่าจะมีความสามารถที่ชำนาญต่างกันด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็คือบ้านของโยซากุระเนี่ยมันจะเป็นบ้านของตระกูลสายลับซึ่งสืบทอดกันมาเป็น
อื ม
จากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆแล้วก็
รุ่นสู่รุ่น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 มาเลยอ่า
คงสายเลือดได้แบบอย่างเข้มข้นแล้วก็จะเกิด เกิดเหตุการณ์บางอย่างอันนี้ผมก็ยังไม่อยาก spoil แล้วกันนะ
อ่าอ่า
ก็คือเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้ตัวพระเอกไทโยของเราเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้
ได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี
อ่าได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็ต้องพยายามปรับตัว
้
สอบฝึกตัวเองเพื่อให้เป็นเหมือนหนึ่งในสายลับให้ได้ประมาณนี้
อ่าอ่า ประมาณนั้น
ซึ่งข้อดีของเรื่องนี้ครับไม่ใช่ข้อดีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนจุดหลักของเรื่องนี้ครับมันจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่มีเป็นเส้นเรื่องยาวอะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆลองนึกสภาพมันจะคล้ายๆกับเหมือนอย่าง Spy Family
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยที่จะเป็นเหมือนแบบกึ่งๆจบในตอนกึ่งๆจบในตอนแต่ก็คือจะมีมีเป็นเส้นเรื่องยาวครอบไว้อีกทีหนึ่งประมาณนี้ครับก็
อ่า เพราะว่ารู้สึกว่าสไตล์เนื้อเรื่องของเขาจะหลักๆก็จะเป็น
อืม
comedy
ใช่จะเป็น love comedy
มีแอคชั่นบ้างถูกไหมอะไรประมาณนั้นแล้วก็มี
อ่าใช่ครับ
love ด้วยถูกไหม
มีอ่าใช่มันคือ love comedy เลยสดใสน่ารักน่ารักก็จะมีเหมือนแบบมีขัด
น่า love
feel ด้วยเป็นเหมือนแบบจู่ๆโดนลากออกไปทำภารกิจ
อื
เสี่ยงตายนู่นนี่นั่นแล้วก็จะกลับมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับพระเอกนางเอกอะไร
ม
feel ประมาณนี้ก็ถือว่า
อ่าเป็นไฟวิวประมาณนี้
ถือว่าเป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่ผมให้ว่าให้อยู่ในเกณฑ์เหมือน feel ดูสบายๆมากกว่า
สนุกสนุกดูสบายๆนะอ่า
ใช่เหมือนดูสบายๆดูผ่อนคลายความเครียดไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะว่าเท่าที่ลองอ่านแล้วแล้วก็คุยกับแม็กแล้วเนื้อเรื่องดูอาจจะยังไม่ได้ตึงมากในช่วงแรกหรือถ้าเกิดจะมีตึงก็อาจจะเป็นในช่วงหลังเราอาจจะต้องรอติดตามกันไปแต่โดยรวมแล้วที่เราอยากมาแนะนำวันนี้เพราะว่าเราลองคู่ลองอ่านแล้วบอกว่าน่าติดตาม
ใช่ มันใช่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่
น่าติดตามมากครับ อืม
น่าติดตามดูเพราะว่าตอนนี้ตัวของตัว trailer ของตัวเรื่องนี้ก็ออกมาแล้วสองตัว
ออกมาเรียบร้อยแล้ว
สองตัวก็ใครชอบอะไรยังไงก็ลองไปกดดูกันก่อนได้ครับผม
อืม แล้วอย่างนี้ต้องถามว่า ตอนนี้แม็กน่าจะอ่านไกลสุดในบรรดา <laughs> ชาวแท็กละ
อ่ะ
คาดหวังอะไรกับอนิเมะเรื่องนี้บ้าง
คือมันพูดยากมากด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบมังงะสไตล์เนี้ยเออเป็นงานงานมัง
เป็นกันเหมือนแก๊กแก๊กอ่าแก๊กแก๊ก comedy comedy ฮาฮาปักปักโป๊ะโป๊ะอ่า
งะแบบเป็นอนิเมะสไตล์เนี้ย สิ่งที่คาดหวังความจริงเราก็จะคาดหวังกับแบบฉากแอคชั่นอะไรก็คงไม่ได้หรอกแต่เราก็อยาก
พระเอกอ๋อนึกว่าพระเอกนางเอก
อ่ะแต่ก็คือนั่นแหละคือสิ่งที่คาดหวังตอน่นี้เพราะว่าเขาบอกบอกได้เลยว่าเคมีของพระเอกกับนางเอกเรื่องนี้ทำออกมาได้แบบ
อา
ค่อนข้างดี
อื
อืมทำออกมาเดี๋ยวมีความแบบ
ม
มีมีปมของแต่ละคนความกลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเรื่องเขาก็จะไปดำเนินว่าเหมือนแบบปมของพี่น้องแต่ละคนเป็นยังไง
อื ม อ่าอ่าอ่า
พระเอกก็จะเข้าไปเป็นเหมือนแบบเป็นตัวกลางนะอะไรอย่างเงี้ยข้อดีของเรื่องนี้ก็คือตอนช่วงพระเอกฝึกนะครับ พระเอกมันเก่งเร็วครับ
อ๋อ
ไม่น่าเบื่อ
ไม่ยืดไม่ยืดเยื้อไม่ยืดเยื้อโอเคโอเค
ไม่ยืดไม่ไม่ถึงขั้นว่าเหมือนแบบเข้าไปแล้ว
โอ
ต้องโดนทร้มานทรกรรมมึงต้องโดนเออ
ย มนุษย์มนุษย์ธรรมดากว่าจะมาเป็นสายลับได้เพราะว่าเพราะภาพจำของเราถ้าเกิดทุกคนที่ดูอนิเมะอยู่แล้วจะรู้ว่าการเป็นสายลับได้เนี่ย
ใช่ อืม มึงต้องลำบากอ่ะเออ
เฮ้ยแม่งโคตรยากแม่งต้องฝึกตั้งแต่เด็กไม่ต้องใช้เวลาแต่แต่เรื่องนี้
ถึงอืม
ไว
อย่างที่บอกมันเหมือนเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นสายลับเป็นตระกูลสายลับแต่ความจริงมันให้อารมณ์เหมือนตระกูลตระกูลนักฆ่าตระกูลมาเฟียอะไรพวกนั้นซะมากกว่าอื
อ่า
ม ก็พระเอกเก่งไวฝึกแป๊บแป๊บเหมือนเป็นเด็กมีเซนส์อ่าเหมือนเป็นเด็กแบบเฮ้ยแบบ
อ่า
เก่งไวอ่ะสอนปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมสุดท้ายก็เลยเหมือนได้บทได้รับภารกิจออกไปทำเยอะ
ใช่
แล้วก็ได้มีบทบาทเข้ามาเริ่มแบบมีบทบาทเข้ามาในตระกูล
อืม อืม
มีบทบาทร่วมกับนางเอกมากขึ้นอ่า
ใช่แต่หน้าที่หลักของพระเอกแล้วอ่ะเขาก็คือการปกป้องนางเอกเนี่ยแหละ
อืม
เพราะตัวนางเอกเนี่ยเขาจะเป็นมุซึมิเนี่ยเขาจะเป็นว่าที่หัวหน้าตระกูลคนต่อไป
โอ
ประมาณนี้ก็เลยจะเป็นตัวละครที่สำคัญแล้วก็จะทิ้งหินเล็กๆไว้ว่านางเอกจะเป็นผู้หญิงคนเดียวในบ้านที่ในตระกูลที่จะไม่มีพลังอะไรเลย
้ อ๋อ
พลังของเขานี่คือไม่ใช่พลังแบบโอเวอร์นะ
เรื่องนี้ไม่มีพลังพิเศษนะทุกคนไม่พลังพิเศษนะ
ไม่มีพลังพิเศษ เขาจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนแบบความสามารถแบบ sense skill ในการต่อสู้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยของนางเอกจะเป็นผู้หญิงธรรมดาเลย
skill skill ความชำนาญอะไรอย่างนี้อ่า อื
จะไม่มีจะไม่ค่อยมีอะไรพวกนี้ก็เลยจะต้องมีเป็นเหมือนเป็นตำแหน่งที่
ม
ต้องโดนรับการได้รับการป้องกันเป็นพิเศษประมาณนี้
อ่าก็ ถึงไม่ถึงมีพระเอกมาอยู่ข้างกายอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม ใช่แล้วครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่น่าติดตามนะครับผมผมลองดูลายเส้นในตัว
อืม
trailer แล้วอ่ะก็ค่อนข้างที่ทำออกมาได้ค่อนข้างเหมือนกับลายเส้นในมังงะนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ทีเนี้ยก็อาจจะต้องไปรอลุ้นของในเรื่องของงานแอคชั่น
อืม
เพราะว่าความจริงมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมว่าแอคชั่นอ่ะจะมีเยอะกว่าอย่างถ้าเทียบกับ Spy Family ที่เป็นอยู่ใน category เดียวกันนะ
อ่าอ่าอ่า อันนั้นจะดูเบาๆ soft
ใช่อันนั้นอันเนี้ยจะดูแอบเยอะกว่า
ๆอืม
จะมีฉากแอคชั่นจะมีฉากสู้จะมีฉากเหมือนแบบอะไรพวกนี้เยอะกว่าหน่อยนึง
อีกอย่างที่คงต้องดูผมคิดว่าอาจจะเป็นการดำเนินเรื่อง
อืมใช่
ว่าพอมาอยู่ในเวอร์ชั่นทีวีซีรีส์อนิเมะแล้วเนี่ย
อืมเขาจะ
มันจะดำเนินเรื่องเร็วไหมช้าหรือเปล่าหรือมีการใส่แอคชั่นหรือฉากที่มังงะไม่มีเนี่ยเสริมเข้าไปเยอะไหม
อืม อืม มากน้อยแค่ไหน
มันจะได้ทำให้เพื่อนๆเนี่ยอินกับอนิเมะเรื่องนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะ
อืม ถูกต้อง ก็รอดูครับผมก็ส่วนตัวกำหนดการของเรื่องปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระนะครับผมก็คือจะมีกำหนดฉายวันที่เจ็ดเมษายนที่ญี่ปุ่นนะ
รอดูรอดู อืม
ส่วนแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยตอนนี้เขายังไม่ประกาศออกมา
อืม
ส่วนใหญ่แล้วพวกแพลตฟอร์มเขาจะประกาศกันใกล้ๆแหละใกล้ๆแหละแต่ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะ
ใกล้ๆใกล้
ชัวร์ๆก็บิลิบิลิ
ๆอ่าอะไรแบบนี้
อ่ะมี มีพวกนี้มันน่าจะชัวร์อยู่แล้วแหละ
มันน่าจะมีอยู่แล้วยังไงสักแพลตฟอร์มหนึ่งส่วน
อืม
ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆที่รอติดตามก็ไม่ต้องห่วงนะฮะถ้าเรายังไม่ได้บอกในคลิปนี้แต่เราจะมีอัปเดตที่หน้า Facebook
อืม ใช่ครับผม
ที่ปกติเราก็จะทำอยู่แล้วเป็นพวกอนิเมะในแต่ละซีซั่นที่น่าติดตามจนสุดท้ายก็มีถึงว่าอนิเมะที่เข้าฉายอ่ามีฉายวันไหนบ้างฉายทางช่องทางไหนบ้างก็รอติดตามทางหน้า
อืม อ่า ฉายวันไหนบ้างอืม
Facebook ของพวกเราชาวแท็กได้นะครับผม
อืม ใช่แล้ว
วันนี้ก็คงประมาณนี้นะแม็กคงไม่มีอะไรเพิ่มละแต่ก็บอกว่ารอติดตามกันได้เลยนะฮะแต่ก่อนจะจากกันไปยังไงก็อย่างนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กด้วยวันนี้ผมสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
คงประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ